กลุ่มคนตื่นธรรมไม่มีมานั่งลูบหัวกูจะเอากระโถนเนี่ยลูบกระบาลมึงให้
เค
พี่เจี๊ยบอยู่ไหนอะคุณ
คุณเจี๊ยบสวิตน้อง จัดออเดอร์ไปหนึ่งอัน บอกบอกส้มตัดเลย
อ๋อโอเคได้
หนึ่งอัน สีดำโอ้ขอบคุณมากเลยครับอนุโมทนาสาธุครับ คุณเจี๊ยบ
เอาไปฝากไว้ที่พี่นัทหอมสินเหรอ
โอ้แปดใบแล้วตอนนี้เหลือ
อุ๊ เอาไปฝาก
ตอนนี้เหลือยี่สิบหกใบใช่ใช่
เอา เอาไปฝากที่พี่นัทหอมสินค่ะ
เอาไปฝากคุณนัทหอมสินใช่ไหม โอเค ก็ถามอันนี้ไป แล้วก็สั่งมาใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูโอนโอนโอนเงินตัดสต็อกไปค่ะ
สั่งมาให้เรา เออเดี๋ยวสั่งอันนี้ เอาอันนี้ไป เอาอันนี้ไปให้
อันนี้มันสีขาวนะอยู่
นี่ไง แล้วก็สั่งสั่งมาใหม่ไง
อ๋อ
สั่งมาในชื่อเราไง
อืม
จะได้สั่งมาของ
อ๋อโอเคโอเคอันนี้อ๋อโอเคได้อันนี้ยังยังมันยังไม่ได้แกะ
ใช่
แล้วเอานี้เอาไปให้พี่นัท
ใช่
เออ
ขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับ ตอนนี้เหลือ เก้าใบ เหลือยี่สิบห้าใบสุดท้าย โอ้โห น่าใจหายมาก เหลือน้อยมาก แก้วเหลือยี่สิบห้าใบสุดท้ายแล้วนะ สั่งไปแล้ว โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งหมดนะ
อย่าเพิ่งหมดนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวบอกส้มก่อน เดี๋ยวว่าคุณธรรมชาติ
อย่าเพิ่งหมดนะ ยี่สิบห้าใบสุดท้ายเท่านั้นโน้ย นับถอยหลังได้เลยจ้ะ ยี่สิบห้าคนสุดท้ายที่จะได้ไป ยี่สิบห้าคนที่จะได้ไป แก้วสวยๆแบบนี้ แก้วที่พวกผมทำ ขอตัวนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ คุณเจี๊ยบ
ขอบคุณค่ะพี่เจี๊ยบหน่อย
ใครจะได้ไปแก้วแบบนี้ แก้วสวยๆ แอดมินทำมา น่ารักปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊ก จับถนัดมือ นี่นะจ๊ะทุกคน
ที่สำคัญน้องว่ามันเบาคุณเวลาเวลาใส่กระเป๋าอ่ะมันไม่หนัก
มันเบาแล้วมันจับกระชับมือ ใช่ ถูกต้อง
ถ้าแก้วเฮติบางอันอะมันหนัก
ใช่ ถูกต้อง แล้วอันนี้เนี่ย เก็บร้อนได้ เก็บเย็นได้ เก็บร้อนได้ เก็บเย็นได้ เก็บร้อนได้ เก็บเย็นได้ สีดำสวย ถูกต้องจ้ะ
ร้อนร้อนหกเย็นแปดค่ะคุณแต่ว่าเย็นอ่ะมันจะมากกว่าแปดชั่วโมงจากที่น้องลองใช้แล้วมันจะอยู่ถึงประมาณเกือบสิบชั่วโมงค่ะ
อืม ตะกร้า แต่ตะกร้า ซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน หมดแล้วหมดเลยนะ ใครจะได้ไป ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ เอา ยี่สิบห้า ใบสุดท้าย สิบใบ อ่า ยี่สิบห้า ใบสุดท้าย ยี่สิบห้า ใบสุดท้ายเท่านั้น ยี่สิบห้า ใบสุดท้ายเท่านั้น หมดแล้วหมดเลย โอ้ เหลือน้อยน่าใจหาย อันนี้ บอกก่อนนะ ว่าถ้าไม่ทำแล้วก็ไม่ทำเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะทุกคน มันมีอยู่แค่นี้จริงๆนะ ไม่ได้ทำแล้วนะ อืม ทุกคนถ้าจะซื้อสั่งซื้อในตะกร้านะ ถ้าจะซื้อสั่งซื้อในตะกร้านะจ๊ะทุกคน สวยสวย สวย สวยนะ
แล้วแก้วของเราไม่มีแบบว่ารอเคลมรอสินค้ารอเคลมรออะไรลูกค้าซื้อไปไม่เคยส่งกลับคืนไม่เคยบุบไม่เคยอะไรเลยคุณ
อืม ดู โคตรเท่อะสวยมาก โอ้ขอบคุณมากเลย สั่งสีดำแล้ว สั่งสีดำแล้วดีมากเลยโอ้ขอบคุณมากเลยครับ อนุโมทนาสาธุด้วย ขอบคุณครับ สวยสวยสวย สวยจริง เก้าใบแล้วเก้าใบแล้วตอนนี้เหลือ ยี่สิบห้าใบเท่านั้น เหลือยี่สิบห้าใบเท่านั้น หมดแล้วหมดเลยนะ หมดแล้วหมดเลย ใครจะเป็นคนได้ไปเนาะยี่สิบเก้ายี่สิบห้าใบสุดท้าย เดี๋ยวจะคุยกับคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องนะ เห็นคนอื่นเขาถือนะ ทุกคนต้องของมันต้องมีนะ ผมบอกเลยนะ rare item นะ อันนี้ rare item เลยนะ มันเป็นของบริษัทซีกัน
กลัวค่ะ
ซีกันซีกัน ซีกัน
การเหรอคุณ
ซีกัน ซีกัน น้องลองไปลองไปอ่านดูสิเขาแปลว่าอ่านว่าอะไร
โอเคค่ะกันก็กันค่ะไม่เถียงโอเคเนาะกันค่ะ
ซี อันนี้บริษัทซีกันนะ ซีกัน นกนางนวล ยี่สิบห้าใบสุดท้าย ยี่สิบห้าใบสุดท้ายเท่านั้น อืม เอาเร็ว ใครจะได้ไปจ้า ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก ยี่สิบห้าใบสุดท้ายเท่านั้น สินค้าอยู่ในตะกร้านะจ๊ะทุกคน สินค้าอยู่ในตะกร้านะครับทุกคน ไม่ต้องชมว่าหล่อจ้ะซื้อของ ซื้อของจ้ะ ซื้อของฉันก่อนแล้วค่อยชม คุณลุง มันหล่อมันหล่ออยู่แล้ว สวัสดีครับ ซื้อแก้ว ซื้อแก้ว ตะกร้า ตะกร้า สินค้าอยู่ในตะกร้านะจ๊ะทุกคน นี่จ้ะ ซื้อไปนานแล้วโห ขอบคุณมากเลย ใช้ดีไหมล่ะ ใช้ดีไหมล่ะครับ สินค้าอยู่ในตะกร้านะเหลืออยู่ยี่สิบห้าใบเท่านั้นเองหมดแล้วหมดเลย โอ้เหลือยี่สิบสี่ใบสุดท้าย
ตัด
ยี่สิบสี่ใบสุดท้าย
ตัดอันนี้ไปอีกหนึ่งใบก็เหลือยี่สิบสาม
เหลือยี่สิบสามใบสุดท้ายอ้าวสงสัยจะหมดวันนี้แล้ว คนที่รอเงินเดือนสงสัยอดโอ้น่าสงสารจังเลยอ่ะ
ว่าวันนี้เขาเงินเดือนออกกันคุณวันที่ยี่สิบห้าน่ะ
เหรอ
บางบอบางบอนะ
เหรอ
บางบอก็สิ้นเดือนบางบอก็วันที่ห้า
เหลือยี่สิบห้าใบสุดท้าย
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอเสียงขอเสียงเงินเดือนคนเงินเดือนออกวันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอลุยอันนี้เสร็จใช่ไหม ลุยอันนี้เสร็จเดี๋ยวไปลุยไปลุยของน้องน้ำตาลต่อเป็นแก้วเยติเหมือนกันแต่อีกทรงหนึ่งสวยเหมือนกันสวยเหมือนกันคือคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเป็นคอลเลกชันอ่ะมันต้องมีของมันต้องมีไม่ว่าจะเป็นแบบนี้หรือแบบของน้ำตาลต้องมีต้องมี แต่ว่าช่วยซื้อของผมก่อน ใจเย็นๆทุกคนมาตะกร้าจ้าตะกร้าสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับทุกคน ตอนนี้ของผมเหลืออยู่ ยี่สิบสามใบเท่านั้นยี่สิบสามใบ ยี่สิบสามใบนะจ๊ะทุกคนช่วยฉันซื้อหน่อยเร็วมีสีขาวสีดำ นี่จ้ะ นี่นะยี่สิบสามใบหมดแล้ว ยี่สิบสามใบหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอคุณ
ไม่เหลือยี่สิบสามใบหมดแล้วหมดแล้วหมดเลยพอจบ ลองถามฟุกดิเหลือกี่ใบแล้ว
อืม
อาจารย์เบียร์เป็นไงบ้างครับ ก็ สั่งอีกแล้วฝากพี่สาวโอ้ขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ สวยงาม วันนี้ขายได้สิบใบแล้วนะ ขายได้สิบใบแล้วเหลืออีกยี่สิบสามใบเท่านั้นหมด
ยี่สิบสามลบลบหนึ่งไปแล้วยังเหลือยี่สิบสองเลย
ยิบอ่าประมาณยี่สิบสองใบแค่นั้นแหละหมดแล้วหมดเลยนะวันนี้ วันนี้ปิดปิดจบปิดจบให้ได้เลยนะสามสิบห้าใบวันนี้เราจะปิดจบให้ได้เลยสามสิบห้าใบ
Finish วันนี้ finish
เออวันนี้เราจะปิดจบให้ได้เลยสามสิบห้าใบ
no restock แล้วไม่ restock แล้วก็ไม่มี
อืม แล้วก็ไม่ทำแล้วนะ
ไม่มีสินค้ารอเคลมไม่มีสินค้ารอเคลมด้วยนะ
ไม่ทำแล้วนะ ไม่ทำแล้วไม่ทำแล้ว หมดคือหมดจ้ะไม่ทำแล้ว หมดคือหมดจ้ะ บอกเลยหมดคือหมด หมดคือหมด ต่อไปก็จะลุยพอขายของของผมหมดอ่ะผม
อุบไว้ก่อน
ผมก็จะไปลุยของอาจารย์แล้วก็น้ำตาลเต็มตัวเลย
ไม่ใช่ของ ของเราของเราจะมีอะไรมาตอบอุบไว้ก่อนมีมีเอาเป็นว่าเป็นสินค้าที่คนกินทุกบ้าน
ไปตอบเขาสิว่า
ว่า
ว่าเดี๋ยวไปเอาพร้อมเก้าสิบใบ
อ๋อ อ๋อที่อยู่ ใบขาวสองใบเอาเอาไปเอาพร้อมกันใช่ไหมเท่ากับสามใบนี้เอาพร้อมกัน
เราเราต้องไปเอาเองไหมมันจะได้ไม่ไม่ต้องเสียค่าส่งดีไหม
อ่าอ่าอ่าใช่
ดีป่ะ
เดี๋ยวไปเอาเองค่ะทั้งหมดเก้าสิบสามใบ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปกินข้าวแถวโน้นไหมล่ะวันนั้นอ่ะจะได้ไปเอาเลยดีไหม
ใช่ก็ต้นเดือนไงต้นเดือนหลังวันที่ห้าไง
ฮะ
ทันไหม ไม่งั้นคุณต้องไปเองเพราะว่าน้องติดงาน
ก็ไปคืนนี้
ไปคืนนี้
วันเนี้ย
อ่ะโอเค
วันนี้หยุดไง
อ่ะแล้วคุณจะไม่กินข้าวพาพาลูกกินข้าวเหรอคุณบอก
ก็เนี่ยพาไปกินที่นู่นไง
ที่ไหนที่บางบางขุนเทียนอ่ะ
วางขุนเทียนอ่ะ ตะกร้าจ้ะตะกร้า ก็ไปซื้อกับข้าวสองสามอย่างก็ได้นั่งกิน ก็ไปเอาแก้วเลยทีเดียว
เดี๋ยวพอดีอ่ะเดี๋ยวพอดีอ่ะคุณส้มคุณสินเลี้ยงวันเกิดพี่อีกไม่ให้จ่ายอีก
อันนั้นก็แล้วแต่เขาตะกร้าจ้ะตะกร้าซื้อของนะตะกร้า ของน้ำของน้องน้ำตาลสีเยอะมากสวยหลากสีถูกต้องครับคุณปุ๊ก สวยสวยเนี่ยผมก็มีในตะกร้าเหมือนกันแต่ผมเคลียร์ของผมก่อนเดี๋ยวจะช่วยของน้องน้ำตาลขาย เบาเสียงหน่อย ตะกร้าจ้ะตะกร้า
อุ๊ยขอบคุณอีกหนึ่งออเดอร์ค่ะ แม่ฝนล่าเริงในธรรมสวัสดีค่ะ Good afternoon ค่ะ
ของน้องหมีสวยจ้าอืม สวยจ้าสวยสวยสวยจริงๆเหลือประมาณยี่ ยี่สิบกว่าใบนะ เหลือยี่สิบกว่าใบเท่านั้นนะยี่สิบต้นๆเองยี่สิบต้นๆหมดแล้วหมดเลยนะจะไม่มีแล้วนะทุกคน ไม่เสียดายกันบ้างเหรอเป็นผมนี่เสียดายนะจริงๆผมบอกเลยถ้าเป็นผมนี่โคตรเสียดายอ่ะ เป็นผมเนี่ยนี่โคตรเสียดายเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ
ถึงกทม
มันเป็นของ limited อ่ะ
วันนี้
ออกแล้วจ้า มันเป็นของ limited ที่แบบว่า มันเป็นของ limited ที่แบบว่าเออ มันไม่ได้ทำแล้วอ่ะและเป็นของเอ่อกลุ่มลูกศิษย์แอดมินที่พวกผมอ่ะ ทำขึ้นมาให้ ทำมาให้แบบว่าให้พวกเพื่อนๆเนาะญาติธรรมทั้งหลายเนี่ย
คุณคะคุณสุลต่านบอกว่าชุดนอนสวยนะสีสวยทุกชุด
อืม
เขาบอกมาในไลน์เขาอยู่ในไลน์หรือเปล่าคุณถามสิ
ไม่อยู่ อยู่ต้องเห็นแล้วสินค้าอยู่ในตะกร้านะครับทุกคนตะกร้าตะกร้าตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับเป็นแก้วนะ แก้วสุดสวยเลยสวยมากเลยเนี่ยขาวก็สวยดำก็สวยนี่นะทุกคนนะอืม ทำที่เขียน ไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างดีถูกต้องจ้ะ เดี๋ยวผมให้พี่ชายสั่งให้โอ้ขอบคุณมากเลย คุณติ๊กสวัสดีครับ คุณติ๊ก
คุณสุลต่านเขาบอกว่าชุดสีชุดนอนคุณสวยนี
ขอบ สีชุดนอนสวยน่ะ ตะตะกร้าจ้ะตะกร้าซื้อแก้วในตะกร้าด้วยนะครับ ทุกคนซื้อแล้วก็ซื้ออีกได้นะจ๊ะ ตอนนี้ เหลือ
มันเป็นแบรนด์เดียวกันคุณที่คุณใส่เนี่ย อันเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน กราบขอบพระคุณเลยนะคะ
นี่เสื้อคุณติ๊กซื้อมาให้
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ไม่รู้คุณหมีกล้าใส่เข้าไปได้ยังไง แต่ก็เหมาะคุณดีนะ
โวโวโวเย
ใส่แล้วน่ารัก
่ ตะกร้าจ้ะตะกร้าซื้อของในตะกร้านะเปลี่ยนเลย
อืม คุณคุณคุณเดี๋ยวเขาเห็นหน้าอกแล้วโดนแบนนะคุณ
ไม่โดนหรอกมันจะไปโดนได้ไง
คุณคุณคุณเดี๋ยวเขาเห็นนมเห็นนมนะคุณ
ไม่โดนหรอก
โอ้ย ถอดสดเลยเหรอจ๊ะ หอมจัง อือหือ อือหือ ตาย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  เอาเอาเอา
ตะกร้าจ้ะตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน
อุ้ยน่ารักอ่ะอุ้ยคุณหมีน่ารัก
น้ำเปิดก่อนมันร้อน
คุณสุลต่านขำแน่ๆเลยอ่ะ อุ้ย
สินค้าในตะกร้านะครับทุกคน นี่นะ
คุณคุณสุลต่านทำอะไร
อืมเคาะหน่อยเคาะหน่อยเคาะหน่อยอ่ะ เคาะหน่อยเคาะหน่อย
เวลาขอคุณต้องไปต่อเล็บอย่างนี้นะ unbox กันค่ะทุกคน unbox อะ unbox อะ
ช่วยกันซื้อของในตะกร้าด้วยนะทุกคน
คุณเคยเห็นคลิป unbox ใน TikTok ป่ะเวลาเขาแกะกล่องเขาจะเอาเล็บเคาะเคาะเคาะอย่างนั้นอะ ไม่เหมือนนี่ต้องนี้ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคุณ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคุณ
โอ้ย ไม่ทำหรอก ทำยากงี้ไม่ทำหรอก
เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคุณ อุ้ยผมร่วงเต็มห้องเลยเนี่ยอ่อน
ตะกร้าครับตะกร้าโหผ้าสวยมากเลยถูกใจมากเลย
คือมันนิ่มอ่ะ
ถูกใจมากเลยเนี่ยเวลาผมนอนผมจะนอนอย่างเงี้ยเนี่ยให้ดู เนี่ยเวลาผมนอนใช่ป่ะมาถึงเนี่ยผมจะเนี่ยถลายอย่างเงี้ย
โอ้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 
เฮ้ย เกงในไม่ใส่ เกงในไม่ใส่เดี๋ยว เดี๋ยวมีหัวสับประหลาดโผล่ ตะกร้าจากตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน
หัวสัตว์ประหลาดเหรอคุณ
แก้วแต่แก้วนี่นะ โหยังไม่ขยับเลยสิบใบอยู่เลยอ่ะทุกคนเหลือยี่สิบสองใบเท่านั้นยี่สิบสองใบเท่านั้น สบายมากผ้านิ่มมากลื่นมากเลย
ถึงประมาณสองทุ่มไม่ทันค่ะ
เดี๋ยวเจอปลาดุก
ส้มถึงสองทุ่มไม่ทันเขาก็เหนื่อยแล้วคุณถึงบอกวันนี้ไหม
ก็ไปเอาพรุ่งนี้ดิ
คุณก็ต้องไปเอาเองพรุ่งนี้วันนี้ก็กินอบอร่อยแล้วพรุ่งนี้คุณขับรถไปเอาไงพอพอคุณขับรถไปเอาเสร็จคุณก็ขับรถไปรับน้องที่สิริกิติ์นั่นแหละ
ดูก่อนอืม
มันต้องดูเดอก่อนหรอก
จะไปวันอื่นก็ได้
ก็ไปพรุ่งนี้คุณก็ขับรถไปคนเดียวแล้วคุณก็ไปค่อยไปรับน้องที่สิริกิติ์ตอนเลิกงาน
ดูก่อนตะกร้าครับตะกร้าซื้อของในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน
จะดูอะไร จะดูอะไรหนักหนาเหรอ
คุณเอ่อคุณ ซื้อของหรือยังคุณนะคุณ พี่อะไรนะ พี่พี่นางเหรอ ใช่ป่ะ พี่นางที่โทรหาผมอะใช่ไหมอะ
พี่คนนี้คุณนางนางเอกเหรออ๋อเขาชื่อว่านางเอกคุณในชื่อเขาอะชื่อ
พี่นางป่ะ
user เขาอะ
อ๋อพี่นาง
พี่นางเอกเขาเรียกเขาพี่นางเอกเขาถึงจะตอบ
พี่นาง
บอกให้เอกด้วยนะ
พี่นางซื้อซื้อซื้อแก้วยังพี่นางซื้อแก้วผมหน่อยเชิญหน่อยผมหน่อยนะ นี่ มีทั้งขาวทั้งดำนี่สวยมากเลยนะ อันนี้จะ อันนี้จะเป็นน้องปัด อาจารย์ผมแล้วก็น้องแหลมนี่นะช่วยซื้อด้วยนะ โอ้ขอบคุณมากเลยครับมีสองสีนะมีขาวกับดำสวยมากเลย มันเป็นแก้วเย็นมันเป็นแก้วเก็บความร้อนเก็บความเย็นนะ สินค้าอยู่ในตะกร้าเลยจ้าอุ้ยมีคนดูสินค้าแล้วมีคนกำลังจะซื้อแล้วเย่เย่เย่เย
เย่้
พี่นางอย่าลืมซื้อด้วยนะครับพี่นาง เอาไปใส่พวกกาแฟเมซอนพวกเนี้ยได้เลย
คุณหมีพูดถึงเรื่องกาแฟหนูคิดถึงที่พี่ไปถามกาแฟราราคากาแฟสามวันติดเลยอะที่ที่โรงพยาบาลอะ
อืม อืม
พี่ไม่พี่ไม่เขินอายบ้างบ้างเหรอคะไปถาม
ไม่อายหรอกอายทำไม
เหรอ คือไปถามเขาเผื่อเขาจะลดจากร้อยหกสิบเหลือจากร้อยเหลือร้อยเดียวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออ ใช่ถูกต้อง
เผื่อเขาจะมีเผื่อ
ไม่มีไม่มันมีจะมีคนถ่ายคลิปพี่ทุกวันไหมที่วันแรกก็ถ่ายวันแรกก็ถาม
ถามถามราคากาแฟ
แล้ววันที่สองก็ถาม
แต่ไม่ซื้อ
วันที่สามก็ถามอะไรอย่างเงี้ย ใช่ถูกต้อง
ใช่ถูกต้องคืออะไรคุณ
ได้เลยครับ ได้เลยครับขอบคุณมาก ตะกร้าจ้าตะกร้าซื้อของในตะกร้าตอนนี้เหลือยี่สิบสองใบเท่านั้นยี่สิบสองใบ
หักหนึ่งยัง
ยี่สิบสองใบหักแล้ว
หักจากหนึ่งอะ เมื่อกี้นี่มีคนซื้อมันก็ต้องเหลือยี่สิบเอ็ดไหมคุณ
ได้เลยจ้ะ
อืม
เฮ้ยมีคนซื้อเมื่อกี้แวบ
เย้สี่คนเย้เย้ยัง
ๆยังเลยยังสิบใบเหมือนเดิมเลยยังไม่มีคนซื้อเลยพี่นางอย่าลืมซื้อด้วยนะ
มันอัปเดต มัน real time หรือเปล่าเหรอคุณ มันอัปเดตแบบ
พี่นางอย่าลืมซื้อด้วยนะทุกคน ได้เลยจ้าเดี๋ยวเอาไปให้
อุ้ยมีคนกำลังซื้อแล้วคุณเย่เย่
เขาจะลดสักวัน
คุณนัทบอกคุณนัทบอกว่าถ้าวันอาทิตย์นัทว่างเจอกันค่ะ
ลดสักวันอะไรพี่ติ๊ก ลดอะไร
อ๋อเวลาเอาเอาแก้วอะเอาแก้วอันเนี้ยไปร้านอเมซอนคุณมันจะได้ discount ห้าบาท
อ๋อ
เข้าใจปะคุณไปอยู่ไหนมาเนี่ยคุณไม่รู้เรื่องนี้เหรอ
อืม
อืม
ตะกร้าแต่ตะกร้า ออกไปโอนตังก่อนเอาโอเค นั่นก็ไม่ต้องโอนเอามาเอามาไม่ต้องโอนก็ได้ไม่ต้องออกไปโอนก็ได้นั่นเดี๋ยวมาให้วันนั้นก็ได้วันอาทิตย์ก็ได้ไปโอนทำไมล่ะ
พี่นัทเขาก็พูดเล่นพูดแซวไปกันบ้าง เขาจะลดสักวันคืออะไรเขาจะลดสักวันเหรอคุณ อ๋อคุณคุณสุลต่านบอกว่าไปถามเขาสามสี่วันสักวันเขาจะลดให้เราว่าเปลี่ยนจากลดให้เป็นให้ฟรีหรือเปล่าคุณ
อ๋อ อืม
อืม
เขาคงคิดอะว่า ถ้ามาอีกวันกูด่าแน่ แต่ไม่ทันแล้วจ้ะ เอามาจากโรงพยาบาลแล้ว ตะกร้าจ้ะตะกร้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคนพี่นางอย่าลืมซื้อผมนะพี่นางสิบเอ็ดใบแล้วเย่เย่ ยี่สิบเอ็ดใบเท่านั้น
ยี่สิบถ้วนสิ
ยี่สิบเอ็ดใบเท่านั้น
ยี่สิบถ้วนสิ
ทำไมล่ะ ยี่สิบเอ็ดใบเท่านั้นตอนนี้
ยี่สิบเอ็ดบวกสิบสี่
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดใบเท่านั้น
ลบสิบเอ็ด ลบหนึ่ง คุณมีไอ้มันเดือดคุณขายมันขึ้นว่าคุณขายได้กี่ใบแล้วคะ
สิบเอ็ดใบจ้ะ ตะกร้าครับตะกร้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน
มันก็ต้องเหลือยี่สิบสามสิ มันก็ต้องเหลือยี่สิบสามสิคุณยี่สิบเอ็ดได้ไง
ตอนนี้เหลือ เหลือยี่สิบสามใบเหรอ
ก็ตอนแรกมันตั้งต้น
ตอนนี้ตอนนี้
มันตอนแรกตอนแรกตั้งต้นจากที่น้องฟุกบอกสามสิบห้าถูกไหม
อ๋อสามสิบห้าเอาสามสิบห้าเหลือยี่สิบสามใบถูกต้อง
สามสิบห้าแล้ว แล้วแล้วในแพลตฟอร์มคุณบอกว่าคุณขายได้กี่ใบสิบเอ็ด
เหลือยี่สิบสามใบนะครับตอนนี้
ค่ะเราก็ดีใจหมด
ตอน ตอนนี้เหลือยี่สิบสามใบนะครับใกล้หมดแล้วหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะทุกคน โอ้ขอบคุณมากเลยพี่นางขอบคุณมากเลย
วันนี้ วันอาทิตย์วันอาทิตย์ว่ะอ๋อวันอาทิตย์ไม่ว่างพี่พี่หมีต้องไปบ้านอาจารย์ค่ะพี่พี่นาหอมสิน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน นี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ แก้วจ่าอย่างสวยเลยเห็นไหมทุกคน
ว่าแต่ของน้องน้องน้ำตาลพี่ พี่เจี๊ยบเอาสีอะไรของใส่บอกพี่นัทไปแล้วมั้ง
อาจารย์กลับบ้านแล้วจ้า ข้อสีเขียวจบเลยด้วยก็ได้
ของคุณเจี๊ยบเอาสีเขียวสองใบเหรอคะ
สีเขียวสองใบของน้ำตาล อาจารย์กลับตั้งแต่เมื่อวานแล้วจ้า สีเขียว สีเขียวเหมือนอาจารย์อ่ะ
เหมือนในตะกร้าสีเขียวจะเหลือน้อยนะเดี๋ยวน้องถามน้ำตาลก่อนว่า อ๋อนี่ไงทางทางคุณมิสอ๋อมิสนัท พี่นัทโอนมาแล้วคุณ
โอเค
พี่นัทออกออกออกไปโอนจริงๆเหรอคุณ
เอ่อ ตะกร้าครับตะกร้าช่วยซื้อสินค้าในตะกร้าด้วยนะครับทุกคน ซื้อแล้วขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ สิบเอ็ดใบแล้ว เย่เย่ เดี๋ยวไลน์หามน้ำตาลก่อน แป๊บหนึ่งนะทุกคนแป๊บหนึ่งนะ
นี่นี่นี่หนูดูไอ้นี่อยู่คุณ